รีวิวของเล่นนะครับของเจ้าบาบูนะครับเรื่องของเรื่องเจ้าบาบูทำของเล่นพังอีกแล้วทุกคนโดยเฉพาะกระตั้วนะครับของเล่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับเพราะว่า สวัสดีครับมาพบกับช่อง BABA BANK กันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จะมารีวิวของเล่นนะครับของเจ้าบาบูนะครับก็คือเรื่องของเรื่องเจ้าบาบูทำของเล่นพังอีกแล้วทุกคนเราก็เลยสั่งของเล่นมาให้เจ้าบาบูสองชิ้นนะครับจาก Shopee ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าของเล่นหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับก็ก่อนอื่นนะครับพี่ขอพูดถึงประโยชน์ของของเล่นก่อนนะครับพี่จะบอกว่าของเล่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับนกแก้วทุกสายพันธุ์เลยโดยเฉพาะกระตั้วนะครับบอกว่ากระตั้วเนี่ยเป็นนกที่ต้องการของเล่นมากๆเลยนะครับเพราะว่าอะไรหากเราลองนึกสภาพว่าเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วไม่มีโทรศัพท์ไม่มีทีวีไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยมีแต่ห้องเปล่าๆเงี้ยเราก็คงเบื่อใช่ไหมวันหนึ่ง
Okay.
หกเจ็ด ชั่วโมงเงี้ยคือเราก็คงต้องเซ็งต้องเบื่อนกเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับนกเขาก็ต้องเบื่อต้องเซ็งเหมือนกันนะครับก็เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะหาของเล่นให้เขาได้เล่นนะครับเพราะว่า ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราไม่ได้มีเวลาที่จะมาเล่นกับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้ว ก็ในระหว่างที่เราไม่อยู่เนี่ยเราก็ควรที่จะมีของเล่นให้เขานะครับเขาจะได้เล่นไปฆ่าเวลาโดยที่เขาเองก็ไม่เบื่อด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับ และก็โดยเฉพาะกระตั้วนะครับของเล่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับเพราะว่ากระตั้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีของเล่นให้เขาในกรงเนี่ยเขาอาจจะถอนขนได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เขาถอนขนนะครับเพราะว่าเขาอยู่เขาเบื่อเบื่อไม่มีอะไรทำฉันก็ถอนขนตัวเองเล่น
ดีกว่าถอนขนขาถอนขนปีกถอนขนหางอะไร
อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะครับพี่เคยเจอเคสแบบนี้หลายๆเคสเลยบางเคสเนี่ยใส่ของเล่นไปแล้วก็ตามก็ยังแทะขนอยู่ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะลองหาของเล่นใหม่ๆลองสับเปลี่ยนให้เขาดูเขาจะได้ไม่เบื่อนะครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องแทะขนแล้วพี่จะบอกว่ากระตั้วเนี่ยเป็นนกที่ติดเจ้าของมากๆแล้วก็ขี้อ้อนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราควรที่จะรักษาระยะห่างกับกระตั้วนะครับรักษาระยะห่างยังไงก็คือการที่เราน่ะไม่ต้องไปตัวติดกับเขาตลอดเวลานะครับเพราะว่าอย่างบาบูเองเนี่ยตั้งแต่รับมาพี่ก็คือไม่ได้ติดตัวติดกับเขาตลอดเวลาพี่พยายามรักษาระยะห่างให้แบบให้แบบมันมีความพอดีอ่ะเพราะว่าถ้าเราตัวติดเขาตลอดเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วพอมาอยู่วันนึงเราไม่มีเวลาให้เขาเนี่ยกระตั้วเนี่ยเขาอาจจะยอมรับอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้และเขาก็อาจจะเครียดแล้วก็ถอนขนตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเว้นระยะห่างไว้ตั้งแต่แรกนะครับเขาจะได้เกิดการเรียนรู้ว่าเออเรามีเวลาให้เขาเท่านี้เท่านี้นะมันก็จะเกิดการเรียนรู้แล้วก็เกิดการชินไปเองนะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาให้ดูของเล่นเจ้าบาบูกันดีกว่าว่าในกรงพี่ใส่อะไรให้เขาไว้บ้าง นี่นะคะเป็นของเล่นชิ้นแรกนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมให้เล่นโซ่จริงๆอ่ะมันเป็นของเล่นไม้ที่เรียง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 ลงมานะครับแต่ว่าบาบูทำลายจนเหลือแค่นี้แล้วนะครับทุกคนนี่ <laughs> เหลือแค่ชิ้นเดียวเองนะแบบนี้ ถือว่าเล่นได้คุ้มค่ามากๆเลยนะเส้นนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือนี่เป็นของเล่นที่ใส่ให้ตอนเบบีนะครับนี่เล่นจนลูกตาลิงหลุดไปแล้วนะครับแบบนี้เลย แต่พอโตมาเขาก็ไม่ค่อยเล่นแล้วนะอันนี้ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นลูกบอลกระดิ่งแบบนี้นะครับตอนเด็กๆเขาชอบเล่นมากเลยเขาชอบเตะไปเตะมาแล้วก็กัดแล้วก็เวียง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 นะครับแต่พอโตเขาก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะแต่ว่าพี่ก็ยังใส่ไว้ให้อยู่แล้วก็มีของเล่นหนึ่งอย่างที่พี่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับเป็นของเล่นที่ราคาถูกและทุกบ้านต้องมีแน่นอนนั่นก็คือนี่นะครับเป็นแกนกระดาษทิชชู่นั่นเองนะครับก็พอเราใช้จนมันหมดแล้วมันก็จะเหลืออันนี้ใช่ไหมเราก็โยนเข้าไปในกรงได้เลยเขาก็จะเล่นกัดกัดกัดเล่นนะครับก็เป็นการแบบประหยัดไปในตัวด้วยนะครับนี่จะได้ไม่ต้องทิ้งเสียเปล่าก็ไปให้เขาเล่นได้นะครับแล้วก็ราคาถูกทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วเจ้าบาบูเนี่ยชอบมากเลยนะครับพี่ก็จะชอบเอากรรไกรมาตัดตัดตัดให้มันแบบเป็นริ้วๆเขาก็จะชอบแบบกัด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 เงี้ยกัดจนเละเลยแล้วพี่ก็ค่อยเอาออกมาแล้วก็ค่อยเอาอันใหม่ใส่เข้าไปถือว่าเป็นของเล่นที่แบบดีประหยัดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับมาถึงของเล่นสองอย่างที่พี่ซื้อมาใน Shopee นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือนี่เลยนะครับก็ซื้อมาแทนอันเก่านะครับจะเป็นไม้ไม้แบบนี้เลยบาบูชอบมากเนี่ยดูสิเห็นไหมเห็นไหมรีวิวคือแบบใช้จริงนะจ๊ะ <laughs> คือบาบูอะชอบมากอันเนี้ยคือแบบแทะแบบคือตอนเด็กๆอาจจะยังไม่แทะนะพี่ใส่ไปตั้งแต่บาบูอายุสองเดือนกว่าๆอย่างเงี้ยก็คือเขาจะเริ่มแทะตอนประมาณสามเดือนเขาจะแทะแบบแตกเลยอ่ะใช่แล้วก็แทะไปวันละอันสองอันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการแบบให้เขาไม่เบื่อเพลิดเพลินแล้วก็อันเนี้ยบาบูชอบมากบอกเลยดูสิโอ้ยบาบูเดี๋ยวก่อนอันนี้รีวิวผู้ใช้จริงนะจ๊ะแล้วก็ของเล่นอีกอันนึงนะครับก็คือเป็นแบบนี้แบบนี้คือเพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกเลยเขาก็จะเป็นไม้เรียงเป็นกลมๆแบบนี้แล้วก็มีเชือกด้านล่างเป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดึงดูดความสนใจได้ดีเดี๋ยวลองให้บาบูดูชอบไหมอ่ะชอบบาบูชอบด้วยทุกคนนี่ชอบบาบูชอบนะจ๊ะถือว่าผ่านก็หลายๆคนอาจจะเกิดคำถามว่าทำไมเราต้องซื้อของเล่นให้นกด้วยมันเปลืองไหมอ่ะเพราะว่าซื้อมาไม่กี่เดือนก็พังแล้วหรืออาจจะเดือนเดียวหรือจะอาจจะทีอาทิตย์เดียวก็พังแล้วนี่จะบอกว่ามันคือ ของเล่นน่ะถ้าเราซื้อมาเป็นเดือนๆหรือเป็นอาทิตย์แล้วมันไม่มีการแตกหักหรือมันไม่มีการพังอะไรเงี้ยพี่จะบอกว่ามันเป็นการซื้อมาโดยที่แบบไร้ประโยชน์ไม่คุ้มค่านกไม่เล่นนะครับแต่ว่าตราบใดที่แบบเล่นแล้วมันเป็นแบบเนี้ยมันพังแบบเนี้ยคือจงภูมิใจว่าเราซื้อมาไม่เสียเงินเปล่านกเขาเล่นนะครับก็พี่ว่ามันก็คุ้มค่านะครับแลกกับการที่เขาไม่ถอนขนตัวเองก็คือร้อยกว่าบาทเองก็ถือว่าโอเคนะครับให้เขาได้เล่นได้ปลดปล่อยได้ทำลายอะไรเงี้ยคือ นกอะมักจะชอบของเล่นที่มันทำลายได้นะครับก็ลองดูลองเลือกดูของเล่นที่เหมาะกับนกของแต่ละคนนะครับว่านกของแต่ละคนชอบของเล่นแบบไหนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่จะเสริมนะครับก็คือไอ้ลังกระดาษที่เป็นเหมือนกล่องไปรษณีย์ครับอันนั้นก็สามารถให้ได้นะแต่ว่าเลือกอันที่มันไม่มี พิมพ์ลายหมึกอะไรต่างๆเพราะไอ้ตัวหมึกเนี่ยมันอาจจะส่งผลแบบเป็นอันตรายต่อร่างกายนกได้นะครับก็ให้เลือกของที่มันไม่เป็นอันตรายเป็นสีจากสีผสมอาหารเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ลองเลือกดูกันนะครับของเล่นในท้องตลาดก็มีเยอะแยะมากมายเลยลองเลือกหากันดูนะครับคลิปนี้นะครับพี่ก็มารีวิวของเล่นแล้วก็มาบอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับของเล่นว่ามีความจำเป็นอะไรยังไงนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะและก็ตอนนี้นะครับช่องของเราเดินทางมาถึง
ครับก็สำหรับ
หนึ่งพัน subscribe แล้วเย้นะครับก็ดีใจมากรอมานานมากเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่อยู่กันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับใครที่อยู่กับแบงค์มาตั้งแต่ subscribe แรกสอง สาม สี่อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกแบงค์หน่อยนะครับแบงค์อยากรู้ว่าใครติดตามมาตั้งแต่แรกบ้าง
ต้อง
ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับถ้าไม่มีทุกคนที่คอยให้กำลังใจหรือคอยดูอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มาถึง หนึ่งพัน subscribe ในวันนี้นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับบ๊ายบายก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดอะไรตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกแบงค์ได้เลยนะครับวันนี้บ๊ายบาย good night นะทุกคนก็วันนี้มาถ่ายก่อนนอนกันอีกแล้วนะครับก็มีเวลาถ่ายเฉพาะตอนก่อนนอนทั้งนั้นเลยนะครับก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสัญญาจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แบงค์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ